ช่วง What's New
เจ้าจักรยานแคระคันนี้เป็นผลงานการประดิษฐ์ของคุณพี่ Amornchaichairat คนนี้เองค่ะ ซึ่งก็ได้ทำการจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
จักรยานแคระคันนี้นะครับก็เริ่มแนวคิดมาจากจักรยานล้อเดียวซึ่งใช้เล่นกายกรรม จักรยานนั้นๆต้องฝึกการทรงตัวทุกทิศทาง ก็เลยทำจักรยานซึ่งมีสองล้อ จะได้ ฝึกการทรงตัวเหมือนกับจักรยานทั่วไปแต่ว่า จะขี่ง่ายกว่าจักรยานกายกรรม เราทำต้นแบบนะครับตั้งแต่คิดแล้วก็ ทดสอบ การสร้างต้นแบบเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะครับหลังจากนั้นก็ทำเป็นรุ่นที่สองออกมา ก็ให้ผู้ใช้ได้ทดสอบว่าปัญหาของรุ่นที่สองคืออะไรบ้างแล้วก็นำปัญหาต่างๆมาแก้ไข เป็นรุ่นที่สามอย่างที่เห็นนี่นะครับตลอดเวลาจนถึงรุ่นที่สามนี่ก็ประมาณสองปี
ด้วยโครงสร้างที่ล้ำสมัยผ่านการออกแบบโดยการใช้ล้อขนาด สิบสอง นิ้ว ย้ายชุดบันไดถีบให้อยู่เหนือล้อหน้า และใช้ล้อหน้าเป็นตัวขับเคลื่อน ส่วนล้อหลังเป็นตัวบังคับเลี้ยวแทน โดยการเพิ่มคันชักเชื่อมต่อระหว่างแฮนด์กับล้อหลัง ทำให้ตัวรถมีความยาวตลอดคานเพียง เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร หรือเท่ากับขนาดของล้อรถจักรยานทั่วไป แถมมีน้ำหนักเพียง แปดจุดแปด กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ลักษณะการใช้งานก็เหมือนรถจักรยานทั่วไป นั่นก็คือใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เพราะสามารถปรับความสูงต่ำของอานได้ตามความเหมาะสม และสามารถรับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้เลขจะมีคู่กัน จักรยานคันนี้ วัตถุประสงค์เลยเราต้องการที่มีขนาดเล็กนะครับน้ำหนักเบา ยกไปใช้ที่ไหนก็ได้แล้วก็สะดวกในการใช้งานคือหยิบออกมาแล้วพร้อมใช้นะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือในการประกอบเหมือนกับจักรยานพับ นะครับอะไรก็หาซื้อง่าย
เป็นไงล่ะคะผลงานการประดิษฐ์ของคนไทย What's New ก็ต้องขอปรบมือให้กับนักประดิษฐ์และเจ้าของสิทธิบัตรจักรยานแคระคุณ Amornchaichairat ไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกท่าน ซึ่งทีมงานนำมาเสนอในทุกวันศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณบ้านจันบัวสวย รามคำแหงสุวินทวงศ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆให้เราได้ถ่ายทำกันค่ะ และพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ